ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ เห็นนิทานเรื่องหนึ่ง ที่ให้ใจความ ให้คติธรรมสอนใจ หมาขี้เรื้อนไปนิพพาน การอ่านให้อะไรกับเรามากมาย นอกจากความรู้ ความเพลิดเพลินแล้ว การอ่านยังเป็นเครื่องมือประเทืองปัญญาชั้นเยี่ยม ของคนเรา และเป็นช่องทางการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้คนทั้งหลายถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตนเองไปยังบุคคลอื่น การอ่านทำให้รอบรู้เรื่องนั้นๆอย่างชัดเจน และเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดถึงคนรุ่นหลังต่อไป เฮ้อ เกิดเป็นหมาขี้เรื้อนนี่มีแต่ทุกข์ ถ้าได้เกิดเป็นอย่างอื่นก็คงจะไม่ทุกข์นะ เจ้าหมาขี้เรื้อนตัวน้อยคิดอยู่ในใจ พระผู้เป็นเจ้าในสวงสวรรค์ทรงทราบความคิดของมัน จึงอยากสั่งสอนให้รู้ว่า การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คนจนคนรวย คนอ้วนคนผอม ผู้ชายผู้หญิง และเช้าวันหนึ่ง ขณะที่หมาขี้เรื้อนชะเง้อมองพระอาทิตย์อยู่นั้น มันก็คิดไปต่างๆนานา และสรุปในใจว่า ถ้าได้เกิดเป็นพระอาทิตย์ก็คงจะมีความสุขที่สุดในโลก คงเด่นดัง เพราะรัศมีรุ่งเรืองลอยสูงกว่าใคร เด่นเหมือนได้เป็นนักร้องชื่อดังอะไรประมาณนั้น คิดพลางน้ำลายก็หกไหลอยู่ในใจ และแล้วผู้เป็นเจ้าก็ปรากฏกายขึ้น ทรงซักถามเจ้าหมาน้อยอยู่หลายคำ เจ้าหมาน้อยบอกกับพระองค์ว่ามันเบื่อชีวิตหมา และอยากเกิดเป็นดวงอาทิตย์ เพราะคิดว่าคงมีความสุขดีกว่าที่อยู่เวลานี้ พระผู้เป็นเจ้าบอกว่า การเกิดเป็นดวงอาทิตย์ก็เป็นทุกข์นะ แต่ก็ไม่ขัดความอยากของเจ้าหมาน้อย และทรงบันดาลเสกหมาน้อยให้ไปเป็นดวงอาทิตย์ในบันดล และแล้วร่างของหมาน้อยก็หายแวบไป และปรากฏเด่นเป็นดวงอาทิตย์ลอยเด่นเด่นอยู่บนฟ้า แรกๆมันก็คึกคะนอง และดีใจที่คนทั้งโลกมองมันเป็นจุดเดียว เชื่อไหม ความอยากเป็นของมันไม่มีที่สิ้นสุด ขอเปลี่ยนเป็นโน่น ขอเปลี่ยนเป็นนี่ ด้วยสาเหตุเดียวคือเบื่อหงุดหงิด และเป็นพระอาทิตย์อยู่ได้ไม่นาน ก็ขอพระผู้เป็นเจ้าเป็นเมฆ เพราะความที่เมฆบดบังแสงอาทิตย์ ยามเช้า หน้าฝน ยามเข้าหน้าฝน และชอบเมฆตรงที่ลอยและล่องไปโน่นไปนี่ ที่โน่นที่นี่เปลี่ยนรูปร่างไปได้ตามอำเภอใจ ก่อนที่พระองค์จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเมฆสมใจ พระองค์ก็เพียรบอกว่า อย่าเกิดดีกว่า ดับเชื้อเกิดเป็นนิพพานดีกว่า การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปนะ มันก็เหมือนกับการกินอาหารอย่างเดียวนะ แรกๆก็อร่อยดี แต่พอซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆ ทุกวันมันก็เบื่อ จำเจ ยังอยากเกิดอีกหรือ เจ้าหมาน้อยดื้อด้านอ้อนวอนขอเกิดให้ได้ จากเมฆเบื่อแล้วก็เบื่อ เพราะหมู่เมฆแตกกลุ่มกระจัดกระจายทุกครั้งเมื่อเจอแรงลมพัด จึงอยากเปลี่ยนเป็นจอมปลวก เพราะจอมปลวกถูกกระแสลมพัด ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรสักที ก่อนที่พระองค์จะเปลี่ยนให้มันเป็นจอมปลวก พระองค์ก็
ขายของออนไลน์ให้ลูกค้า
ยังพูดว่า
300 ล้านคนบนตลาดค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก Amazon.com ไม่ใช่การซื้อมาขายไปแล้วไปแพ็คส่งนะครับ
นั่นก็ยังไม่พ้นทุกข์หรอก
อันนี้คือมีแบรนด์สินค้าเป็นลิขสิทธิ์
มันก็ยังคงยืนยันที่จะเปลี่ยนเพราะคิดว่าเหตุผลเดิมๆ คงไม่ทุกข์อีกแล้ว จากจอมปลวกขอเกิดใหม่เป็นควาย เนื่องจากควายเข้ามาขวิดจอมปลวก จนกระจุยกระจาย จากควายขอเกิดใหม่เป็นเชือกร่ามควาย เพราะเชือกสามารถปราบพยศของควาย ให้มันไม่สามารถไปไหนได้ พระองค์ก็ยังเพียรบอกมันอยู่เสมอว่า เจ้าเบื่อการเกิด อยากนิพพานแล้วหรือยัง มันยังคงยืนยันความต้องการเดิมว่า ยังอยากเกิดอยู่ เพราะคิดว่าเชือกจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่มาวันหนึ่ง มีหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง เข้ามากัดเชือกที่ล่ามควายไว้จนขาด เมื่อมันเห็นดังนั้น มันก็ตีชกตัว และลำพึงลำพันกับตัวเองว่า เฮ้อ ชีวิตนี้ช่างมีความพลัดพรากสูญเสีย มันไม่จีรังยั่งยืนสักอย่าง และบอกความประสงค์ของมันกับพระผู้เป็นเจ้าไปว่า มันอยากไปเกิดเป็นหมาขี้เรื้อนอีก มันตอบเพราะต้องการชนะทุกสิ่งทุกอย่าง หารู้ไม่ว่าผู้ชนะก็ทุกข์ด้วยเวร ผู้แพ้ก็ทุกข์ด้วยความเสียใจ แต่ผู้อยู่เหนือแพ้ เหนือชนะคือนิพพาน พระผู้เป็นเจ้าหัวเราะเอิกเอิกและทรงบันดาลให้มันได้มาเป็นหมาขี้เรื้อนสู่สถานะเดิมของมัน เมื่อมันเป็นหมาขี้เรื้อนสมใจแล้ว มันจึงนอนขด ทำตาปริบๆ ไม่สนใจต่อความอยากดังอยากเด่น หรืออยากมีอำนาจอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น มันอยู่อย่างสงบเพ่งพินิจพิจารณานามรูปแล้วเห็นว่า แท้จริงนั้นไม่มีตัวกูของกูเกิดมาจริงๆเลย แต่จิตวิปลาสไปหลงยึดว่า เป็นนั่นเป็นนี่ตามโลกสมมุติจึงทำให้ทุกข์ และเจ้าหมาขี้เรือนก็ตกลงใจอย่างแน่วแน่ว่า นิพพานยิ่งกว่าสุขการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป เบื่อแล้วการเกิดเป็นตัวกูของกู รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ พื้นที่ประเทืองปัญญาแห่งนี้ทำให้เราได้พบกัน ก็สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพร อายุก็ขอให้มีอายุยาวนานร้อยการผล วรรณะล้นเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาราตรี พละมีแรงแกร่งพลังเทิน เจริญพร สาธุ